วันนี้พี่บอยเลี้ยงใช่ไหม
เลี้ยง เฮ้ย
จะกินได้สักเท่าไหร่ดูดิพรีเมียมเต็มที่ไม่อั้นกินเต็มที่กินเต็มที่
พูดอะไรไม่ได้ยินไม่ค่อยชัด
อยากกินอะไรสั่งจะพรีเมียมหรืออะไรก็ได้สั่งเลยเต็มที่
กินไม่เยอะกินไม่เยอะหรอกค่อยกินค่อยกิน
รักนะแต่ว่าห่างกันสักพักห่างกันสักพักก็น่าจะดี
อุ้ย อ๋อบอกเขาดีกว่าถาดข้างหลังเขามีเท่าไหร่เอามาหมดเลยพี่ เอาถาดที่มีเอามาหมดเลยพี่ ผมสั่งอันนี้ให้2ที่ครับติ๊บลอย2ที่ ติ๊บลอย2ที่ครับ3ครับอีก3 3ครับอีก3 7พี่7ที่7ที่
ขอบินหน่อย
ถ้าเลข8นี่หาแตกเลยนะเห็นกลมๆอ่ะ โอ้โห โอ้โห สวัสดีคุณดูทุกคนนะครับผมพีทอีทแหลกนะฮะวันนี้เราอยู่กันที่สัตหีบ เอาทำไมเงียบอ่ะ คือคืนดิตอนนี้ผมอยู่ที่สัตหีบครับผมเราต้องเน้นหีบหน่อยหีบนะ
ครับหีบนะ หีบนะหีบ
หีบนะ
ครับผมครับผม
ตอนนี้เราอยู่ที่สเต็ก700ไร่ที่สัตหีบนะครับผมแล้วก็ที่บอกว่าเราผ่านมาตรงนี้เพราะว่าเราไม่ได้เจอบอยนานมากคิดถึงมากๆตอนนี้บอยเขาจะเป็นเจ้าสัวไปแล้วนะครับเขาเป็นเจ้าของร้านสเต็ก700ไร่แล้วบอกเลยว่าไม่ได้มีแค่สัตหีบอย่างเดียวเชียงใหม่มีเชียงใหม่ใช่ไหม
ครับ ไล่ มีเชียงใหม่ครับ
มีอะไรอีก
มีศรีราชาครับตอนนี้จะขึ้นที่บางแสนกับที่ซอยมหาไทย
มีบางแสนกับซอยมหาไทยที่กรุงเทพใช่ไหมได้ข่าวบอยมีแฟรนไชส์ด้วยใช่ป่ะทำแฟรนไชส์ใช่ป่ะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่
ติดต่อไงอะถ้าเกิดใครอยากแบบทำสเต็ก700ไร่ไปเปิดที่นู่นที่นี่อะ
นี่เลยฮะข้างใต้เนี่ยฮะ
เอ้ย
ข้างใต้เดี๋ยวขึ้นให้เลยเนี่ยหวานหวาน
แม่งเป็น influ ได้แล้วเนี่ยตายนานไม่ละเอางี้เดี๋ยวผมขึ้นให้ตรงนี้นะครับสามารถเข้าไปติดต่อได้ใครอยากจะมีอาชีพอยากจะแบบมีร้านสเต็กเป็นของตัวเองแต่ร้านเขาดีมากได้ข่าวมีเมนูใหม่ด้วย
<laughs> ใช่มีสเต็กพรีเมียม
เป็น
ใช่
พรีเมียมเลยเหรอ
พรีเมียม
โอ้โหคนไหน
picanha โทมาฮอคทาจิมะ ribeye เนี่ยมีหมดเลย
โห
กลางวันนี่ถ้ามากลางวันเนี่ยเด็ดเลยทุกวัน
มีอะไร
มีบุฟเฟ่ในราคา700 บาท
แต่ว่าปกติเนี่ยเป็นธรรมดาก็มีอยู่แล้ว
ใช่ครับ
แต่ว่าเฉพาะตอนกลางวันเท่านั้น
ใช่
ผมบอกแล้วนะอยากไปเห็นแล้วอะ
ไปดูเลย ร้านเรามีทั้งอาหารไทยนะ อาหารไทยอาหารอิตาเลียน พิซซ่าพาสต้าแล้วมีสเต็กเราเป็นร้านสเต็กที่ไม่ใช่มีแค่สเต็กอร่อย
อ่ะฮะ
เรายังมียำเนี่ยมันเป็นตัวชูโรงของเราเลย
ยำก็ถือว่าเป็นตัวชูโรงอร่อยไม่แพ้สเต็ก่
ใช
มาแล้วแบบมันมาครบที่เดียวจบอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ
เตาสเต็กพรีเมียมครับ
อ๋อเป็นเตาสเต็กพรีเมียม
มันจะออกมาพร้อมกับโทมาฮอคผมจัดให้เลย เพราะว่าร้านเรามีเนื้อพรีเมียม
อ๋อมี โอ้ใจดี
ใช่
โอ้โหเป็นไงอ่ะ
จะกินได้สักเท่าไหร่ ดูดิ
อยากกินได้สักเท่าไหร่ค่ะลูก กินหมดนี้ใช่ไหมคะ น้องเดินมาถามกินหมดนี่ใช่ไหมนั่งดูด้วยกันมาละ
ใช่
ไม่ค่ะน่ารักมากเลยลูก ได้เลยลูกมาเวลาเขามาตอนกลางคืนเนี่ยเขาก็เหมือนจะมาแบบสังสรรค์นิดนึงเหมือนมาชิลๆดื่มเก๊กฮวยบุฟเฟ่มีเก๊กฮวยบุฟเฟ่ใช่ไหม
มีเก๊กฮวยบุฟเฟ่ด้วยครับ
คนก็รู้กันอยู่แหละว่าสำหรับคนมานั่งดื่มมานะฮะ
แต่ตอนบุฟเฟ่อะบุฟเฟ่ตอนกลางวันเนี่ยที่มีราคา700 บาท มีเก๊กฮวยบุฟเฟ่เหมือนกัน
มีด้วยเหรอ
รวมอยู่ในบุฟเฟ่
โอ้โหเอาตั้งแต่กลางวันเลยนะ
ใช่
โหสุขภาพดีตั้งแต่กลางวันเลยนะมีอะไรอะไรที่ผมต้องชิมก่อนบ้าง
เริ่มจากทางสเต็กก่อนดีกว่า
เอาสเต็กเอาตัวไหนดิ
ตัวขวาสุดตัวนี้เป็นเนื้อโคขุน
นี่เหรอเนื้อฮะ
ใช่
อันนี้ครับเป็นเนื้อโคขุนนะฮะ เขาหมักมาได้อร่อยมากครับคือเนื้อตัวพริกไทยมันแทรกเข้าไปที่เนื้อแบบมันหอมอะฮะแล้วก็เนื้อก็นุ่มด้วยไม่เหนียวเลยนะฮะ
ติดคอไหม
คุณอย่าทักผมดิผมกำลังกิน แต่เนี่ยน่ากินมากเขาบอกว่าขนมปังกระเทียมที่เนี่ยข้างนอกที่ผมจับมันจะมีความกรอบครับแต่ข้างในเนี่ยมีความนุ่มของขนมปังอยู่เห็นป่ะ ไป
ตัวนี้เนื้อมันจะเป็นเบาๆเหมือนซูเฟล
เนื้อมันจะแบบนุ่มๆข้างนอกกรอบๆบางๆหอมแบบตัวเนยกระเทียมโคตรอร่อย อ๋อโห
ต่ออันข้างล่างเนื้อจะเป็น pork chop ครับ
อันนี้เป็น pork chop ใช่ไหมอันนี้เป็นหมูใช่ไหม
ครับผม
ไปฮะ จุยซี่
สเต็กสันคอครับ
อะไรสเต็กสันคอนะ นี่นะครับไปครับ เรียกโดอร่อยวะ
เยี่ยมไปเลย ตัวนี้เป็นไก่บาร์บีคิวครับ เราจะเลาะเนื้อฝั่งหลังไว้ให้อยู่แล้ว เพื่อจะให้สะดวกต่อการกิน
อันนี้คือกินได้เลย
กินได้เลย
ไปครับ
จริงๆแล้วมันควรจะเป็น 4-6 คนทานฮะแต่คนนี้ก็ขอสัก
มองหน้าผมว่า
3 ถาดคนหนึ่งอะไรเงี้ย น่าจะได้อยู่ ใช่ครับใช้ถ่านภูเขาไฟครับ
ทำไมถึงใช้ถ่านภูเขาไฟย่าง
ถ้าใช้ถ่านภูเขาหินมันก็จะยากไม่ได้ฮะ
เฮ้ยตลก
โอเคยัง
อันนี้มั่ง
อันนี้คือแฮมสเต็กครับ
แฮมสเต็ก แน่นนุ่มคำว่าแน่นนุ่มทุกคนอาจจะเข้าใจครับแน่นและนุ่มต่ออันนี้
หอยลายชีสนี่
นี่เหรอ
ใช่หอยลาย
หอยแมงภู่
หอยแมงภู่
เหมือนคุณฝังใจอะไรหรือเปล่า
ใช่ผมเล่นออกทางไหนดีอย่างเงี้ย
<laughs> อันนี้หอยแมงภู่ชีสครับ แต่นี่เราทิ้งไว้ก่อนที่จริงชีสแบบเยิ้มเลยนะ ซอสเขาปรุงมาแบบเข้ากันแล้วแล้วมันอร่อยมากๆคือดี
อันนี้คือสลัดโลฮะแต่เราจะโลแบบอีกแบบหนึ่งคือเราใช้สาหร่ายอันนี้คือเป็นซอสทาวซันที่เราทำเอง
เห็นไหมเป็นผัก
เนี่ยเห็นกินแล้วก็หิวเลย
อันนี้เป็นปลาทอด
ปลาทอด
คือเนื้อปลาไม่เละยังนุ่มอยู่แล้วก็ข้างนอกกรอบกำลังดีอันนี้ก็เป็นซุปเห็ด
หมด
<laughs>
ลองมันบดเรา
ต่างกับที่อื่นยังไงบอกไป
หวดมือครับแมสมือไม่ใช้เครื่อง
จริงเหรอ ทำท่าหวดดีๆดิ
หวด
หวดมือ
ก็มันต้องตีอย่างนี้จริงๆ
เอาจริงเหรอ
จริง มันจะเป็นในส่วนของมันนอกที่เราเลือกไปเลือกเอง
อันนี้เป็นไส้หน้าอะไรครับ
หน้าแฮมเห็ดครับแต่ทางเราจะใช้เป็นเห็ดหอม แป้งทำเอง homemade มันก็จะเป็นทรงคล้ายๆกันที่ว่าตัวแป้งมันจะเบาเบากว่าแป้งพิซซ่าทั่วไป
กินก่อน
ไปแล้วเข้าอาหารไทยเลยไหม
เดี๋ยวเรามาเริ่มกินนะขอกินลองหลายๆอย่างให้คนดูได้ดูก่อนนะว่าเขามีอะไรกินบ้างนะฮะ
นี่ก็เป็นกะเพราโบราณ
เป็นกะเพราเนื้ออันที่เนี่ยสีเขาจะออกแบบเป็นผัดแบบพริกแห้งกะเพราแห้งๆนะครับผมนี่เป็นคนกินกะเพรามาทุกที่นะคุณต้องสู้ที่อื่นได้นะ อร่อยอ่ะชอบอ่ะ อือหือ โอ้ยอันนี้ต้มยำเหรอ โอ้ย คุณถามว่าคุณจะตักไงให้ไม่หกแต่ผมกำลังถามตัวผมเองอยู่ผมจะกินยังไงให้หมด
พูดแบบนี้มันดูไม่ใช่พีทเลย
นี่ คืออย่างเงี้ยเวลาบอยเขากินอะไรเนี่ยเขาก็อยากให้คนที่มาเป็นลูกค้าเขาอะได้กินเหมือนที่เขากินลองน้ำก่อนนะ เจ็ดโด้โคตรอร่อยอะ อะไร
หิวเลยอ่ะ เห็นไหมหิว
อร่อยอะ บอยเอ้ยคือแบบดูไข่แดงแบบแตกเบ๊ะป่ะ
เก่งจังเลยเจาะไข่แดงเนี่ย
สัตว์เดี๋ยวตบแม่งเลย
อันนี้นะฮะเป็นข้าวผัดแกงเขียวหวานเนื้อแดดเดียวเดี๋ยวผมจะเอาไข่ขึ้นมาให้ดูนะอันนี้คือเขาเอาแกงเขียวหวานเราไปผัดกับข้าวเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็กินกับเนื้อแดด คุณไม่จำเป็นต้องมากินสเต็กอย่างเดียวเลยคืออาหารไทยของเขาอะก็อร่อยแล้ว บางคนดูหน้าจอมือถือแบบเปิดทีวีดูหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณจะไม่มี damage เท่ากับนั่งตรงนี้
ใช่ครับ คุณทำอย่างนี้ไปทำไม
มันรู้สึกหิวมั้งไหม
หิวสิ
จริงเหรอ
จริง ดูนู่น
เนี่ย
ดูคนรอบๆร้านก็มองเป็นตาเดียวแล้ว
ครับ
อันนี้เป็นยำที่ร้านเรามี2แบบ อันนี้มีแบบน้ำยำแบบมีปลาร้า
กับไม่ปลาร้า
กับไม่ปลาร้าแล้วก็มีแบบสุกกับไม่สุก
ตอบโจทย์ทุกเพศทุกวัยปูม้า เค็มเนี่ยโคตรสดอ่ะหวานแบบหวานโบ๊ะอ่ะวัตถุดิบดีมาก
เผ็ดไปไหม
ไม่ได้ดี โอ้ย
อ๋อเบอร์เกอร์เล็กๆของผมนะฮะ
ครับเล็ก โทษนะบอยเล็กเล็กบ้านมึงเล็กบ้านมึง
แต่อย่าสงสัยนะครับเบอร์เกอร์ไม่ได้มีไซส์นี้ไซส์เดียวนะฮะ
มีไซส์เล็กกว่านี้
มีไซส์ที่ มนุษย์กินน่ะมนุษย์กินน่ะมนุษย์กินน่ะ เปล่าครับมันมีไซส์สำหรับหนึ่งคนที่มันเป็นไซส์เล็กกว่านี้สัก 50%
แบบคนนึงกินเป็นคำแบบพอดีพอดี
ใช่เราเคลียร์โต๊ะสักรอบไหม
เดี๋ยวอันนี้กินนะ
อันนี้กิน
เดี๋ยวมันไม่มีที่วางครับผมกินครับ
ซาซิโมะ
ซาซิมิครับผมนี่ซาซิโมะ คุณลงอย่างข้างล่างเดียวเลย
อันนี้เป็นปลาแซลมอนนอร์เวย์
นอร์เวย์นะ มันลื่นอ่ะ
ลื่นจริงๆแหละ
ลื่นจริง
จะกินได้สักเท่าไหร่ดูดิ เอาเก็บเลยเก็บไปหมด วันนี้พี่บอยเลี้ยงใช่ไหมเลี้ยง
เฮ้ย
กินไปเถอะกินไปเถอะเขาจะกินได้สักเท่าไหร่กัน
นี่
หมิ่นหน่อยหมิ่นสักนิดนึง
ขาหมูทอดเยอรมันทอดอันเนี้ยเขาจะกินเนื้อหรือเขากินกระดูก
อ๋อของคุณพีทเหรอฮะเดี๋ยวเลาะเนื้อนะฮะเลาะเนื้อออกปั๊บ
แล้วผมกิน
เอาเนื้อให้หมากิน
แล้วกระดูก
แทะไปสิแทะไปสิ
ก่อนจะต้องแค่ขาหมูอ่ะขอข้าวแบบนี้ก่อนน่ากิน ผมลองกิน striploin เขาแล้วอ่ะคือแบบคือแม่งนุ่มแบบ ลองขาหมูเยอรมันทอด หนังกรอบเนื้อนุ่ม ไหนเนื้ออะไรนะที่บอก
นี่เราข้ามไปอันนึงนะเนี่ย
อันไหนนี่คืออะไร
เนื้อเก็บไว้ก่อนเนื้อเก็บไว้ก่อนอันนี้คือ pork chop giant มันคือ pork chop size ปกติที่เพิ่มในส่วนของหมูสามชั้นเข้ามาเป็นส่วนล่าง
ผมเป็นคนกินสเต็กแบบส่วนตัวผมนะผมเป็นคนไม่ชอบกินสเต็กอะไรชอบที่เขาแบบใส่อะไรของเขามาอยู่แล้วอะ
มันก็ feel คล้ายๆอาหารเกาหลีย่างที่เป็นหมูย่างอันนี้คือซี่โครงหมูบาร์บีคิวมันเป็นซอสที่เป็นซอสบาร์บีคิวที่ผสมแอลกอฮอล์บางตัวเข้าไป
ไม่บอกถ้ากูไปเอาให้สิงโตกินสิงโตยิ้มเลยนะถ้าเนื้อลุยขนาดนี้
พร้อมยังอ่ะเนื้อพร้อมยัง
เอา
พร้อมยังอ่ะ
นี่เอาเลยเอานี่ออกก่อนเดี๋ยวขอกินเนื้อก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมากินอย่างนี้อยากรู้นิดนึงทั้งหมดอ่ะประมาณแล้วกันกี่เมนู
ได้ 100 บวกครับ
บุฟเฟ่เขาไม่ได้มีสาขาอื่นนะถึงเขาจะเป็นแฟรนไชส์จริงแต่เขามีเฉพาะสาขาสัตหีบเท่านั้นเครื่องดื่มเขาแม่ง100
ใช่
กว่าเมนูอาหารอีก100 กว่าเมนู
อันนี้คือโทมาฮอกทั้งชิ้นเราจะย่างมาให้แค่ rare เราก็ต้องมาย่างเองเพื่อให้มันเหมาะสมกับความสุขที่เราชอบ
เราให้เจ้าบ้านเป็นคนที่ลองทำให้
เอาก้อยไหม
ไม่ขอเป็นหัว มันก็อะไรผ่านๆเลยก็ได้นะก็เล่นๆไปงั้นแหละ <laughs> ผมชอบกินกึ่งแบบมีเดียมเวล ที่จริงบางคนเขาจะกินแดงกว่านี้แต่ผมอะประมาณนี้
ตัวโทมาฮอกเราจะขายตามน้ำหนักครับแล้วก็มันจะมีไซส์ตั้งแต่ขนาด8 ขีดขึ้นไป
เพิ่งรู้ว่าการคนกินเนื้อฟินๆกับคนดูดเนื้อเหมือนกันเลย
ช่างเปรียบเทียบ <laughs> งั้นเดี๋ยวผมฝากนะ อยากกินอะไรสั่งพรีเมียมเต็มที่ไม่อั้นกินเต็มที่กินเต็มที่
พูดอะไรไม่ได้ยินไม่ค่อยชัด
อยากกินอะไรสั่งจะพรีเมียมหรืออะไรก็ได้สั่งเลยเต็มที่ เดี๋ยวไปทำธุระก่อน
ได้
คือหิวอ่ะคือหิวอ่ะคือหิวอ่ะเอาความจริงก็คือว่าขอไปหาข้าวกินไม่ไหวแล้ว
อ๋ออยากกินอะไรสั่งได้เลย
ใช่สั่งได้เลยเหมือนเดิม
เต็มที่ ได้รักมากรักมากเอาไปหาอะไรกินก่อนแล้วก็มากินไม่เยอะกินไม่เยอะหรอกค่อยๆกินค่อยๆกินกินให้อิ่มนะเดี๋ยวเขามาเจอกัน
ครับผม ได้จ้า ผมฝากกระดูกก็ด้วยฝากกระดูกก็ด้วย
อุ้ยโอ้โหบอยโอเคโอเค ได้เดี๋ยวผมเอาสเต็กพรีเมียมแบบจุกๆเลย เอาแบบเนื้อพรีเมียมเดี๋ยวเรากินตรงนี้ก่อนเดี๋ยวจัดเนื้อพรีเมียมอย่างเดียวเลยเอาเดี๋ยวต้องเช็คต้องเปิดสลิปไหมอะเดี๋ยวเอาสลิปไปดู ได้ยินเสียงไหมครับ น้ำจิ้มแจ่วเขาดีนะน้ำจิ้มแจ่วอ่ะ ทิ้ง ผมสั่งอันนี้ให้2ที่ครับซิปลอย2ที่ ซิปลอย2ที่ครับ ข้าวกรอบอร่อยอ่ะ ถ้าบอยยังไม่มาอีกบอกเลยพรุ่งนี้เชื่อดิสเต็ก700ไร่สาขาสัตหีบปิดของหมด พี่ชื่อพี่หมูแดงเหรอ ชื่อพี่เขาน่ารักครับผมพี่หมูแดงครับ <laughs> น่ารักอ่ะ คนเข้าเรื่อยๆแล้วส่วนมากมีทุกเพศทุกวัยนะคนที่เข้าร้านนี้ผู้ใหญ่คนแก่เด็กเข้าหมด ขอบคุณครับ เนื้อพรีเมียมนะอันนี้ พี่หมูแดงครับ 3ครับอีก3 3ครับอีก3กองไว้ให้เก็บหลักฐานไว้ให้บอยดูเราจะเอาขอนไม้มาต่อกินมันนักหนึ่งซุง ขอเกลือหน่อยนะครับผมขอบคุณครับผม อ้าวเฮียเปิดไม่เป็นด้วยยิ่งอ่ะเป็นไงแต่อยากให้เขาแสดงความช่วยไง ปรากฏไม่ได้เหมือนกันฮาเลยนะครับผม <laughs> ตลกทั้งร้านเจฟน่ารักทั้งร้านจริงๆ เอาเป็นมุกใช่ไหมครับ ไปนี่ใส่กับเกลืออย่างเงี้ยเป็นเม็ดๆเนี่ย เห็นไหม จริงๆอะเนื้ออร่อยๆกินกับเกลือพอแล้วอะ ไปครับ ไปครับ ขออนุญาตกองได้ไหมครับ โอ้ยเชิญครับ เกลือฮิมาลายัน เชฟหมูแดงครับ ขอสอง กินจนเชฟสะดุ้ง MVP วันนี้คือเชฟหมูแดง หมดนะ สงสัยบอยเขาจะหิวจริงนะเขาไปฝั่งนู้นนานมากขอบคุณนะครับวางเลยครับ ขอบคุณครับกูว่าไม่ได้แกล้งพี่บอยแล้วแกล้งพี่หมูแดง พี่หมูแดงครับ เจ็ดพี่ เจ็ดที่ เจ็ดที่ ระหว่างรอทำเจ็ดถาดเราก็ค่อยๆกิน ขอบคุณครับผมเดี๋ยวฝากเก็บตังค์ เป็นพยานให้ผมครับเป็นพยานให้ผม อุ้ย อ๋อ <laughs> จะอิ่มได้ยังพี่ <laughs> ตอนนี้หน้ากูเยิ้มเนื้อมาก ผมบอกว่าครับ มา บอกเขาดีกว่าถาดข้างหลังเขามีเท่าไหร่เอามาหมดเลยพี่หมูแดงครับข้างหลังพี่มีถาดเท่าไหร่พี่เอามาให้หมดเลยพี่ เอาถาดที่มีเอามาหมดเลยพี่ ไป เพิ่งรู้ว่าคนเมาเนื้อเป็นแบบนี้ เดี๋ยวขอจัดระเบียบเนื้อในท้องก่อน <laughs> โอ้มันหนักจัง บุฟเฟ่เก๊กฮวยดีไหมครับ ดีใช่ไหมครับผม เห็นเดินเป๋ๆกันนะผม จริงป่ะครับเป็นไงบ้างฮะ ดูใช่ไหมครับเนี่ยเดี๋ยวดูเทปนี้ผมกินสเต็กบ้างแล้วนะ <laughs> สเต็กที่นี่มีอะไรกันหรือเปล่าทำไมเดินถอยหลัง <laughs>
เอาเก้าอี้มาด้วย
นี่คนเยอะใช่ไหมฮะ
คนเยอะฝั่งนู้นคนเยอะ
วันหลังอย่าปล่อยเนื้อไว้กับเสือ
ครับ
กินไปหนึ่งต้นไม้
ครับครับ
ตั้งแต่ต้นเทปแล้วผิดที่ผมเองคือหลายคนสงสัยว่าพี่บอยคือใครผมแนะนำมันไม่ work เท่ากับพี่พูดเอง
พูดเองเถอะผมพูดเองมันกระดากปาก
พี่บอยพูดเลยผมขึ้นรูปให้อะ
พูดเองพูดเองพูดให้หน่อยพูดให้หน่อย
เขา เป็นลูกผู้จัดคนหนึ่งนะครับรู้ไหมครับว่าโปรไฟล์พี่บอยเขาไม่ธรรมดามากครับพอเขาเห็นแบบนี้เขาจะเอาผมไปเล่นหนังเลยนะ
นี่เรื่องนี้เหมาะสุดดงหญ้าดำดงหญ้าดำ
นี่แม่กำลังจะทำ แล้วผมจะมีบทเป็นอะไรครับผมเป็นย่าดำเป็นย่าดำพี่
ยะดำ ดำ
ย่าดำต้องเลเซอร์ สเต็ก700ไร่เนี่ยเปิดมาทั้งหมดกี่ปีแล้ว
4 ปีครับ3 ปีโดนโควิด
โอ้เปิดมาแบบช่วงที่แบบกำลังอุปสรรคเลยอ่ะ ก็จัดเต็มมากตัวช่วยผมดีเขาก็ใช้
ก็เนี่ยกินเยอะขนาดนี้ มันต้องมี
ตัวแทนผมแหละ <laughs> นี่ตัวแทนใหญ่นะสั่งที่พี่บอยได้ใช่ป่ะเนี้ย
สั่งได้ครับครับ
บอยเขาเป็นตัวแทนใหญ่อยู่นะนี่ฮะ
ครับผม
ผมรู้ว่าพี่ไม่มีเวลาดูแลตัวเองต้องใช้ดูแลตัวเองหน่อยอันนี้กินมาช่วยปรับสมดุลลำไส้ล้างสารพิษในร่างกายส่วนผสมของพรีไบโอติกและโปรไบโอติกสารธรรมชาติทุกตัวในนี้ไม่มีอันตราย
ดีนะเนี่ยสั่งมาสต็อกเยอะเลย
เมื่อไหร่จะหมด
เมื่อไหร่กูจะคืนนั่นสิทุน
โอ้กระดันไปเลย
มันมาพร้อมไอศกรีม 2 ลูกไอติมจะเป็นไซส์พิเศษ
สองรสชาติ
วิปครีมตีสดทุกวันนะฮะ
เรียกบินเลยดีกว่า
ขอบินหน่อย
ขอบินหน่อย พี่บอยอย่าเพิ่งลืมพี่ใจเย็นวันนี้ตอนก่อนพี่บอยจะไปพี่บอยพูดว่าอะไรนะ
พรีเมียมเต็มที่ไม่อั้นกินเต็มที่อยากกินอะไรสั่งจะพรีเมียมหรืออะไรก็ได้สั่งเลยเต็มที่ได้จ้า
แต่นี่ไม่ได้ผมกินคนเดียวนะทีมงานกินด้วยครับลุ้นพร้อมกันลุ้นพร้อมกัน ศูนย์ข้างหลัง2ตัวครับมีจุด6มาครับ506 บาทครับตอนนี้ 1,506 บาทครับ ยังครับเหลืออีกตัวนึงตัวหน้าเลขอะไร ถ้าเลข8นี่ฮาแตกเลยนะเห็นกลมๆอะ ถ้าเลข8นี่ฮาแตกเลยนะเห็นกลมๆอะ อ๋อ 31,560 บาท ผมเป็นคนไม่ค่อยขัดศรัทธาใครอยู่แล้วเวลาถ้าเกิดใครก็แบบเต็มที่นะพีทเราก็ เต็มที่เป็นการให้เกียรติเจ้าของร้าน
ผมก็น้อมรับครับ
แต่ถ้าเกิดเมนูในเนี้ยถ้าเป็นพวกบุฟเฟ่ต์มันมีเหมือน à la carte ไหม
บุฟเฟ่มีเหมือน à la carte ทุกอย่างแค่ในตัวบุฟตัวพรีเมียมจะมีตัวเดียว
อ๋อพรีเมียมจะมีแค่ตัวเดียว
มีเป็นพิคันย่าออสเตรเลียครับ
ผมเชื่อว่าหลายๆคนอ่ะไม่ได้ทานเยอะเหมือนกับผมหรอกมันก็จะไม่ได้อะไรขนาดนี้ไอ้สิ่งที่ผมทำให้ดูตรงนี้คือมันไม่ได้แพงนะเพราะว่าคนมากินปกติเนี่ยไม่งั้นคนเขาจะไม่เต็มร้านเลยแล้วมันไม่ได้แพงแต่ถ้าจะมากินแบบนี้แนะนำกี่โมงเที่ยงถึง
เที่ยงถึง4 โมงเย็น
เที่ยงถึง4 โมงเย็นมากินมีบุฟเฟ่เฉพาะสาขาสเต็ก700 ไร่ที่สัตหีบสาขาเดียว
สัตหีบเท่านั้นนะครับ
สัตหีบเท่านั้นที่มีบุฟเฟ่นะไม่ใช่แค่เพียงสเต็กครับยังมีเป็นพวกพิซซ่าเบอร์เกอร์ของหวานเบียร์มีหมดนะฮะยำอาหารไทยของทานเล่นคือเยอะมากๆอันนี้เป็นบุฟเฟ่ของเขาโคตรจุใจอย่างวันนี้ผมกล้าพูดเลยถ้าผมมากินบุฟเฟ่ต์พรุ่งนี้พี่บอยเขาก็จะเลิกทำบุฟเฟ่ต์แต่ตอนนี้เชื่อไหมคนที่ดูเทปผมไปวันนี้พวกซูเปอร์ฮีโร่เยอะ มาครับรับรองอีกหน่อยเที่ยงถึง4 โมงคนแน่นร้านเลยนะพี่บุฟเฟ่บุฟเฟ่
ขอให้มาก็คืออยากให้คนได้มา ลองเปิดใจลองได้กินในสิ่งใหม่ๆในสิ่งที่รสชาติสเต็กใกล้เคียงกับที่ไปกินที่ตามเมืองนอกหรืออะไรก็ตามที่มันไม่เหมือนสเต็กที่คุณเคยกินแบบ
อันนี้ฝากด้วยนะสเต็ก700 ไร่พี่บอยเปิดทุกวัน ไม่มีวันหยุดตั้งแต่ 11 โมง
11 โมง
จนเรื่อยไปถ้าเป็นทางการเบาๆก็คือ4 ทุ่มแต่อาจจะมียืดหยุ่นกันแล้วแต่นะครับใครที่ชอบดื่มอยากมานั่งชิลๆมาฟังเพลงมาสังสรรค์กับเพื่อนมาเลี้ยงวันเกิดมาแวะมาได้เลยนะครับตอนนี้มีหลายสาขาแล้วลอง search ดูได้เดี๋ยวผมขึ้นตรงนี้ให้สเต็ก700 ไร่มีอะไรบ้างแล้วถ้าใครสนใจอยากจะทำอาชีพอยากจะมาทำเป็นแฟรนไชส์นะครับติดต่อมาได้เลย ขอบคุณพี่บอยมากที่โอ้โหแบบ support มือนี้ให้ขอบคุณจริงๆทีมงานทุกคนด้วย เดี๋ยว ไม่ได้แก้ขัดคือเรารู้จักกันก่อนแล้วเดี๋ยวคนไม่เข้าใจนะ
เขาจะกินเยอะกว่านี้ผมก็ไม่เป็นไรครับ แต่ว่าอยากให้เขา ได้มาลองบ้าง
เออ
นานๆทีมีครั้ง
คราวหน้าเมื่อไหร่อะดีอะ
ค่อยนัดเนาะค่อยนัดเนาะ ไว้ก่อนนะ รักนะแต่ว่าห่างกันสักพักห่างกันสักพักก็น่าจะดี
ขอบคุณพี่บอยหน่อยไปขอบคุณนะครับพี่บอยขอบคุณมากครับ